วาโก้
ใช่ครับ
มาอยู่ตรงนี้
เขาอาจจะขายตอนกลางวันไงคุณ
โอ้
ใช่ไหมเพราะว่าแผงพวกนี้เขาก็เปิด
อ่านเนี่ยนะ ไม่ค่อยมี
กลางวันวันนี้เป็นร้านกัญชาติดกันเลยสามสี่ร้าน
อืม
กลิ่นโชยมา กลิ่นกัญชาโชยมาแต่ไกล
<laughs> แสดงว่ายุคใหม่มาเริ่มตรงนี้เว้ย
นี่ไงครับ
ยุคเก่าต้องเป็นนี่ร้านทองเซ้งเฮงหลี
อ่าเซ้งเฮงหลี
อืม
ที่โด่งดังนะครับ
ใช่ อ่าเซ้งเฮงหลีนี่ไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะฮะ ตอนผม
ห้างขายทองเซ้งเฮงหลี
ไม่เคยเปิดขายเลยคือเคยเปิดขายอยู่ยุคหนึ่งแต่แห้งๆมาก
เหรอ
เออแต่เขา
ไม่แล้วเขาไม่เปิดไม่เปิดเลยเหรอ
ไม่เปิดอีกเลยไม่เปิดมาหลายสิบปีแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วยังไงวะแล้วก็เป็นประตูปิดค้างอยู่เงี้ยเหรอ
เออกูก็ไม่เข้าใจว่ะกูเคยตามเคยถามหาว่าเพราะเหตุไร แล้วเจ้าเนี่ยเห็นไหมอย่างตรงนู้นน่ะ
อ่า
ก็เคยเป็นร้านทองเดี๋ยวนี้ยังเป็นร้านอาหารยังมีคนมาเซ้งทำอะไรอันนี้ไม่เคยเซ้งอะไรให้ใคร
นี่ไง
แล้วแล้วตั้งแต่ร้านทองเริ่มติดแอร์มันก็ยังขาย open air อยู่ มันก็ยังเป็น open air อยู่
เซ้งเฮงหลีเนี่ยเหรอ
ก็เรียกว่าปิดตัวตั้งแต่ยุค open air ร้านทองยังเป็น open air
ไอ้เหี้ย โอ้โหนี่แม่งแบบคลาสสิกมากๆครับ
โอ้
คลาสสิกสัส
เออ เนี่ย
ๆเออตรงนี้ตรงนี้เริ่มเป็น
เป็นร้านทองแล้วติดติดกันแล้ว
ถัดจากไอ้ตรงล็อตตรงนู้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นร้านเขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นร้านของฝากเป็นร้านของกินสตรีทฟู้ด
อ่า เออแล้วโซนนี้ก็เป็นโซนร้านทอง
ถัดมาโซนนี้เป็นโซนทองอันนี้ก็คือร้านทองติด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 กันเลยนะ
เอออันนี้ก็อดีตร้านทอง
ถัดถัดจากซอยบ้านคุณเมื่อกี้มาเนี่ยแม่งก็คือเป็นร้านทองร้านทองร้านทองติดกันหมด
อืม แต่เนี้ยเป็นร้านทองแต่ก็ยังก็เปลี่ยนธุรกิจแล้วนะแต่ก็ยังแต่ก็ยังสื่อให้เห็นว่าเคยเป็นร้านทองไงโกลสมิธ
โกสมิธ
แต่ไม่ได้ขายทองนะฮะเป็นร้านอาหารนะฮะคุณไปดูดีภัตตาคารนะฮะ
อ๋อเออว่ะ
<laughs> มีมี
ช็อปช็อปบุ๊กช็อป
มีทองห้อยอยู่ตรงกำแพงด้วย
กลายเป็นว่าเป็นร้านอาหารที่
ทองสิ
decorate เป็นร้านทองเหรอ เหมือนอย่างนั้น เออ มารับแขกครับ
เออได้ก็เลยเป็นร้านทองนะ
เอ้ยเจ๋วครับ ก็คือเป็นร้านอาหารแต่ว่า decorate เป็นร้านทอง
ตกแต่งตกแต่งให้มันเป็นกลิ่นของร้านทอง
อ่า